ทำคลิปวิดีโอแล้วมีดนตรีประกอบแบบนี้ครับ
ข้าจะรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเจ้า
ดนตรีประกอบแบบนี้ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ แล้วหาได้จากไหน อยากได้เสียงเอฟเฟกต์แบบนี้ ประกอบคลิปวิดีโอแบบนี้ แบบนี้ จะมีวิธีการดาวน์โหลดยังไง หาได้จากไหน โดยปลอดลิขสิทธิ์ 100% มาดูด้วยกันครับ วิธีการดาวน์โหลดดนตรีเพื่อประกอบคลิปวิดีโอของเราง่ายๆนะครับ เราก็มาที่ Google การดาวน์โหลดฟรีไม่มีค่าลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แตะที่ Google แล้วพิมพ์คำว่านะครับ ดนตรีฟรีไม่มีลิขสิทธิ์ 100% ผมจะใช้ดนตรีที่เกี่ยวกับดนตรีออกศึกฟรีไม่มีลิขสิทธิ์ 100% นะครับ แตะเข้าไปค้นหาเข้าไปครับ จากนั้นเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ ให้มาค้นหาตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับคำว่า pixabay.com ตัวนี้ ดนตรีไม่มีค่าลิขสิทธิ์พร้อมให้ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ สามารถใช้ดาวน์โหลดได้เชิงพาณิชย์นะครับ เอาดนตรีนี้ไปใช้ในเชิงพาณิชย์ฟรี ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ใดทั้งสิ้นนะครับ แตะดาวน์โหลดเข้าไปครับ จากนั้นครับเราก็ค้นหาดนตรีที่เราต้องการจะดาวน์โหลดนะครับ ย้ำนะครับใครที่ต้องการจะดาวน์โหลดดนตรีนี่ครับดนตรีก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรี อันนี้ผมต้องการดาวน์โหลดตัวแรกนะครับ ดาวน์โหลดตัวแรกฟังดูครับ ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าต้องการจะดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดก็แตะลูกศรตามวงกลมที่เราวงกลมไว้ แตะลูกศรดาวน์โหลด ก็จะได้การดาวน์โหลดประมาณนี้ครับ ก็สามารถเก็บไว้ในจัดการของเพลงของเราหรือว่าในแอป CapCut ของเราได้เลยนะครับ ถ้าดาวน์โหลดได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ข้าจะรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเจ้า
เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ ถ้าง่ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ